สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมเกษตรผลครับขออนุญาตนำพี่น้องมาสู่ พวกไม้ดอกไม้ประดับที่อยู่ในบ้านนะครับผมใช้ตัวโจโจ้ครับในการดูแลพวกไม้ใหม่ไม้ปลูกใหม่ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนต้นต่างๆนะครับเราใส่แค่ ครึ่งฝานะครับครึ่งฝานั่นเองนะครับ นี่นะครับ ใส่แค่ครึ่งฝาตัวโจ้นะครับตัวโจ้ชื่อนี้ที่เรามั่นใจนะครับใส่แค่ครึ่งฝาแล้วเราก็ใส่น้ำ เปิดน้ำนะครับ ใส่น้ำเลย ปุ๊บเรียบร้อย นะครับใส่ฟอกกี้ครับง่ายๆเพราะว่า เป็นพวกไม้โตไวนะครับไม้เลื้อยไม้ดอกไม้ประดับนี่ไม้โตไวนี่ง่ายนะครับผมก็ดูแลต้นไม้ผมนะครับในหลังบ้านกันอย่างนี้ครับนี่ครับ เนี่ยฉีดอย่างนี้ทุกวันครับเนี่ย นะครับเนี่ย ฉีดอย่างนี้ครับเนี่ยดูแลไม้ดอกไม้ประดับผมนะครับด้วยการใช้ตัวโจโจ้นะครับเนี่ยไม้ใหม่อย่างนี้ครับไม้ตกแต่งใหม่อย่างนี้ครับ ไม้ปลูกใหม่อย่างเงี้ยพวกนี้ครับ ก็อยากจะให้พี่น้องได้มั่นใจครับว่าการใช้โจโจ้นะครับมั่นใจนะครับแตกรากใหม่แตกต้นใหม่แตกกิ่งก้านสาขานะครับเนี่ยที่ปลูกใหม่นะนี่ผมเรียงลำดับนี่ปลูกใหม่นะครับเนี่ยไม้ปลูกใหม่ครับ เนี่ยการใช้ตัวโจโจ้ครับดูแลพวกไม้ฟื้นตัวไวนะครับแตกรากแตกใบนะครับเนี่ยแตกกิ่งก้านสาขาใหม่อันนี้ผมปลูกเมื่อเช้านะครับเนี่ย ข้างในปลูกเมื่อเช้านะครับเป็นไม้ใบปลูกเมื่อเช้านะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องได้มั่นใจครับด้วยการ เรียกรากใหม่นะครับใบใหม่แตกกิ่งก้านสาขาใหม่นะครับเนี่ย นี่เรียบร้อยครับเนี่ย นี่คือการใช้โจโจ้นะครับในการดูแลรากต้นใบของไม้ประดับไม้กินใบไม้ดอกไม้ประดับที่บ้านนะครับง่ายๆครับสะดวกสบายครับก็ฝากพี่น้องสมาชิกครับผมเกษตรผลลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ